ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ กับบรรยากาศครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องครับ เอาวิวภาพบรรยากาศนะครับ ริมเจ้าพระยา ท่าน้ำนนท์นะครับ มาเถอะพี่น้องครับเบิ่งนะครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำ กันไหลนะพี่น้องครับนี่ น้ำเยอะมากเลยนะครับ น้ำก็ไหลนะครับ ทางโน้นจะเป็นเรือข้ามฟากนะครับ วิวภาพบรรยากาศพี่น้องครับ สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา คุณครับทางคุณก็จะเป็นเรือ เรือไฟฟ้าทางคุณจะเป็นเรือขนส่งสินค้านะครับ เอาวิวภาพบรรยากาศ วิวสุดยอดเลยพี่น้องเลย นี่จะเป็นเรือไฟฟ้านะครับมาแล้ว ทางพุ่นก็จะเป็นเรือข้ามฟากครับ กำลังข้ามฟากไปฝั่ง ตำบล บางไผ่นะฮะทางพุ่น อันนี้เรือมาแล้วครับ เรือไฟฟ้าเรือม่วงนะครับ ภาพบรรยากาศพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดเลยวิว ทิวทัศน์นะครับ คนก็มาให้อาหารนก อาหารปลาโอ้ปลากระลายขนาดพี่น้องเลย เนี่ยปลาทั้งหมดเลย บรรยากาศครับ ริมเจ้าพระยา ท่าน้ำนนท์นะครับ วิวบรรยากาศสุดยอดเลยครับ ตอนนี้น้ำไหลแรงมากเลยครับ โอ้ปลาปลาสวายครับพี่น้องเอ้ย ปลาสวายเยอะแยะมากมาย นี่ปลาสวายทั้งนั้นเลยครับ นี่นกพิราบ พิราบก็หลายขนาดนกพิราบก็ได้ ปลาครับปลาสวาย โอ้หลายขนาดเลยพี่น้องครับเนี่ย นี่ครับเยอะแยะเลยครับปลาสวายพอเขาให้อาหารเนี่ยโหแย่งกันเลย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับเอาที่ภาพบรรยากาศนะครับ ริมเจ้าพระยานะครับ วิวบรรยากาศ สุดยอดครับ ท่าน้ำนนท์ครับ เรือข้ามฟากมาอีกแล้วครับ มาจากตำบลบางไผ่ฟังผลนะครับ มาฟังหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ครับขามาฟังนี่ ผักตบกระหลายพี่น้องเลยเนี่ยผักตบชวา นี่ฮะ ปลาสวายก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ผักตบชวาก็เยอะ นกก็เยอะ นะครับ สวัสดีครับลุงมนครับ ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมครับ วิวบรรยากาศนะครับลุงมน ท่าน้ำนนท์ครับ เล่าเจ้าพระยาครับ ขอบพระคุณกำลังใจจากลุงมนนะครับ ลุงมนบ่ได้ไปหาคลิปบ่มานี่ เพิ่งออกกะมาบ่ครับนี่ อ่ามาแล้วครับเรือครับ เรือธงส้มครับ โอ้วิวบรรยากาศพี่น้องครับ น้ำก็ไหลแรงครับ มาแล้วพี่น้องครับเรือโดยสารครับเรือโดยสารธงส้ม เรือด่วนเจ้าพระยา โอ้ได้ฟิลได้บรรยากาศพี่น้องครับ อ๋อกำลังเลิกงานบ่ครับลุงมน ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับลุงมนครับขอบคุณกำลังใจทุกคลิปทุก ไลค์นะครับ ผู้โดยสารก็กำลังลงพี่น้องเอ้ย มีทั้งไทยมีทั้งฝรั่ง อันนี้มาจากพุ่นล่ะครับมาจากวัดโพนะครับ มาจากสนามหลวงพุ่นล่ะครับมาลงท่าน้ำนนท์ มีทั้งฝรั่งมีทั้งคนไทย ทางพุ่นจะธงเหลืองครับ สวนซานสวนซานอยู่พี่น้องเอ้ยเรือครับ เรือกับสวนกันอยู่พี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศวิวบรรยากาศครับ เรือด่วนเจ้าพระยา อันนี้ กำลังจะเตรียมไปทางพุ่นอีกครับไปทางสนามหลวงทางวัดโพพุ่นล่ะครับเรือลำนี้ มารอผู้โดยสารนะครับจุดเริ่มต้นที่ท่าน้ำนนท์ ไปสุดสายที่ ท่าเรือวัดโพนะครับ ทางพุ่นจะเป็นเรือน้อยเรือ ชาวบ้านนะครับพุ่น โอ้วิวบรรยากาศครับ เย็นสบายพี่น้องครับ โอ้เรือซิ่งเรือซิ่งซิ่งมาแล้ว แม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็กว้างใหญ่ไพศาลอีหลีพี่น้องเอ้ย ลุงมนผมมาท่านผ่านเลยลุงมน ผมยังไม่ผ่านเลยครับ ผมก็ทำไปงั้นแหละครับ ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะผ่าน เวลาบ่ทันได้เลยลุงมนครับ บ่มีเวลาไปหาคลิปแน่บ่มีเวลาไลฟ์สดแน่ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ คือสิบ่ผ่านง่ายดอก ครับ ถ้ามีเวลาผมก็ลงอยู่ลุงมนต์เอ้ยแต่ถ้าไม่มีเวลาลงคลิปก็ไม่ค่อยมีเวลาไปหาครับ แต่ส่วนมากผมก็จะได้ไปแต่วันหยุดนี่แหละครับ ขอบพระคุณครับทุกคลิปทุกไลฟ์ครับลุงมนครับ ขอบคุณกำลังใจ เวลาก็เหลือเยอะอีกเลยผมนะครบหนึ่งปีแล้วก็เลยเลยแล้วก็ราคาไอ้เวลาก็ลดด้วย คลิปเก่าๆเกินหนึ่งปีก็ลดลงหักออกชั่วโมงหักออก ก็เลยบ่ไปไปไสไปมาจักเทื่อครับก็สิถ้าไลฟ์สดนี่มันสิเวลาขึ้นบ่ลุงมนไลฟ์สด มันจะเวลามันจะช่วยได้อยู่บ่ผมไลฟ์ก็ไม่เคยไม่เวลาก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไรเลยอ๋อถ้าไลฟ์สดนี่มันจะขึ้นบ่อยๆใช่ไหมลุงมนนี่แหละผมก็สิมีเวลาไลฟ์ก็จะไลฟ์ครับถ้าบ่มีเวลาไลฟ์ก็จะประมาณนี้แหละครับเนี่ยครับครับผมช่วยได้ครับช่วยได้ไลฟ์สดขอบคุณครับลุงมนสำหรับข้อมูลครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับบรรยากาศครับวิวหลักล้านครับไปอีกแล้วครับเรือข้ามฟากคนก็ข้ามตลอดไปตลอดมาตลอดปลาก็โอ้หลายขนาดเลยอ๋อครับผมต้องขยันไลฟ์ทุกวันครับผมครับขอบคุณครับลุงมนโอ้ปลาเยอะแยะเลยปลา ไลฟ์วันละ สิบยี่สิบนาทีก็ได้บ่ลุงมน ได้ไหมครับนี่ ไลฟ์วันละยี่สิบ ยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีมันก็ช่วยได้บ่ไม่ถึงชั่วโมง เพราะว่าถ้าไลฟ์มันก็ไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์ด้วยแหละ ปลาสวายครับโอ้ตัวใหญ่ๆทั้งหมดเลย เขามาให้อาหารครับ โอ้ไลฟ์ขนาดนั้นเลยเหรอลุงมน ไลฟ์เป็นชั่วโมงเลยเหรอครับ อ๋อ เช้าเที่ยงเย็นเลยเหรอ ผมก็ต้องทำเรื่อยๆแล้วทางนั้นน่ะ <chuckles> ทำคลิปไปเรื่อยๆผ่านตอนไหนก็เอาแหละลุงมนครับ โอ้ เรือ เรือหางยาว พาฝรั่งไปแล้ว น่าจะไปเกาะเกร็ดนะครับทางพ้นจะไปเกาะเกร็ดนะครับ ทางโน้นน่ะ ผักตบชวา โอ้ปลาเผือกก็มี ปลาสวายครับ เยอะแยะมากมาย ปลาสวายเผือกก็มี ผู้คนนะครับผู้คนมาให้อาหารนกอาหารปลา ท่าน้ำนนท์นะครับ จะ เอาซ้ำนี่แหละเนาะครับเนาะ กะขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับผม